สวัสดีครับ วันนี้บ่ได้มาลงเบ็ดครับ แต่ ไปเฮ็ดฉมวกมาสดๆร้อนๆเลย ขึ้นเห็นปลาสลิด ขึ้นมาออนไลน์ครับ ก็เลยไปเฮ็ดฉมวกมาวันนี้ก็ตั้งใจมา แทงปลาด้วยเฉพาะครับ นี่แต้มแรกของผมครับ ก็เฮ็ดฉมวกมาใหม่เลย เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่า ผลงาน มื้อนี้ที่ได้จากแต้มครับ ตอนนี้ ขอเก็บปลากันครับ แต้มแรกครับ แต้มที่สองครับ หลังจากฝึกฝน
แทงมานิดหน่อย
ครั้งแรกเลยที่มันแทงฉมวก ปกติเคยแต่ลงเบ็ด เดี๋ยวรอดู จะมีแต้มต่อไปไหมครับ ครับผม ครับ ตอนนี้ก็ได้แต้มที่สามแล้วครับ แต่ ยุงเยอะมาก เดี๋ยวต้องขอไปพักก่อนแป๊บนึง ครับผมเดี๋ยว ยังไง ยังไม่ยอมแพ้ครับ เดี๋ยวกลับมาอีกรอบ แต้มที่สี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวรอดูแต้มต่อไปจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บปลากันครับ
ร่วมผลงานตอนเข้าครับ สรุปผลงาน นี่ก็ ไปแทงปลาเมื่อคืนก็ได้ประมาณนี้ครับ